สวัสดีครับ บังมาด หรือว่าชัยศักดิ์เวชศิริ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือกลุ่มพี่น้องวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูก สมุนไพรและแปรรูปสมุนไพรของพื้นที่อำเภอควนโดน ก็ สมุนไพรที่เป็นตัวหลักที่ปลูกกันก็จะเป็น ขมิ้นชันเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานทางยาด้วยระบบอินทรีย์ครับ นี่ก็คือโตยีหมัด
การปลูกสมุนไพร เป็นกิจกรรมเริ่มต้นของผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลควนโดน และขยายไปพื้นที่ตำบลควนสตอ ตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล และตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาตามลำดับ ทำให้จำนวนผู้เข้าร่วมเพิ่มมากขึ้น และปริมาณการผลิตก็เพิ่มมากขึ้นแบบทวีคูณ โดยเฉพาะการปลูกขมิ้นชันในปีนี้ ได้ผลิตขมิ้นชันสด ตามคำสั่งซื้อของผู้ซื้อคือคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในปริมาณประมาณ ห้า ตัน ส่วนสารทางยาก็เป็นไปตามคุณสมบัติที่ได้มาตรฐาน เหมือนเช่นทุกปี ส่วนการดูแลรักษาก็เป็นไปตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างช่วงการปรับเปลี่ยน และมีหน่วยงานด้านการส่งเสริมการเกษตร และด้านการอารักขาพืช ได้เข้ามาให้การสนับสนุนด้านวิชาการและสารชีวพันธุ์ ในการป้องกันโรคพืชอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้ผลผลิตขมิ้นชันมีคุณภาพใกล้เคียงกับแหล่งปลูก ในพื้นที่แหล่งอื่นในจังหวัดใกล้เคียง